สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ วันนี้มานำเสนอไม้ใบสวยที่น่าปลูกอีกต้นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือบอนอโลคาเซียค่ะ หรือว่าพญาลิงดำ หรือบางคนก็เรียกว่าสบู่เลือดนะคะ อโลคาเซียก็เป็นอีกหนึ่งตระกูลของไม้ใบสวยที่น่าปลูก มีก้านใบและรูปทรงที่สวยงาม สบู่เลือดชอบแสงรำไรนะคะ ชอบน้ำชอบความชื้น การดูแลก็ไม่ยากค่ะ อาจจะใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือว่าใส่ปุ๋ยละลายช้า สามเดือนครั้งก็ได้ค่ะ ต้นนี้เขายังเล็กอยู่นะคะ ถ้าต้นใหญ่แล้วใบเขาจะใหญ่มากๆเลยค่ะ อาจจะปลูกลงกระถางหรือว่าลงดินก็ได้ ถ้าลงดินแล้วก็ เอ่อ ลำต้นจะยิ่งใหญ่นะคะ การขยายพันธุ์ก็โดยการแยกหัวหรือว่าแยกหน่อก็ได้ ต้นนี้ป้าเขาให้หน่อมาค่ะ หน่อเล็กๆ ใบของเขาก็จะมี เอ่อ รูปทรงคล้ายๆหัวใจนะคะ ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของสบู่เลือด ราคาก็จับต้องได้ค่ะ ต้นขนาดนี้ก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ